ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ Coleman เปลวเทียน Indigo นะครับ ถ้าหลายคนจะเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องเปลวเทียนที่มัน ไม่ค่อยแรงนะครับ ทีนี้ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยว ดูตามนะครับ ก็ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ก่อนอื่น เอาที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ น่าจะเป็นตัว เร่งแก๊สนะครับ ให้ไฟแรงหรือไม่แรงนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย เราเร่งสุดแล้ว คือทางขวานี่สุดแล้ว แต่เปลวไฟที่มันขึ้นนะครับ มันค่อนข้างน้อยนะครับ เปิดให้อีกรอบนึง อันนี้เราเร่งสุดแล้ว ถ้าเราหมุนมา ทางซ้ายครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ หลีเลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไปทางขวาเนี่ย มันได้ระดับหนึ่ง แต่ผมว่ามันยังเบาไปนะครับ ในส่วนของเปลวไฟนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลองมา ปรับแต่งกันดูนะครับ ว่า จะออกมาเป็นเยี่ยงใดนะครับ ผมอันดับแรกปิดก่อนนะครับ ทีนี้ ให้ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ หมุน คลายนะครับ เราเอาออก นะครับ ทีนี้ สังเกตตรงนี้มันจะเป็นร่องฟันเฟืองนะครับ ให้เราขยับแกนตัวนี้นะครับ ขยับออก นะครับ ให้มันมาอยู่ ไอ้นี้ให้มันอยู่ชิดซ้ายนะครับ แล้วใส่เข้าไป ขอใส่ก่อนนะครับ นะครับขยับ ฟันร่องฟันเฟืองนะครับ ให้ตัวนี้อยู่ซ้ายนะครับ แล้วหมุน หัวจุกนี้เข้าไปใหม่นะครับ ครับแล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันเข้าไปครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เราลองมาดู การจุดไฟกันเปิดแก๊สก่อน นะครับ ครับรู้ไหมครับ อันนี้ก็ ปรับสูงปรับต่ำ นะครับ ครับอ่ะก็ จบ การแนะนำนะครับเดี๋ยวลอง ไปลองทำดูแล้วกันเนาะนะครับโอเค ปิดแล้ว